เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจขายเกมรหัส ROV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทขึ้นไป เครดิตเยอะไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแท้ต้องยอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นไปเท่านั้น ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่ากำลังจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นะฮะ ก็คือการเพิ่มโหมดใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าโหมดนี้จะเป็นยังไง โหมดนี้ไปเป็นคู่ดูโอนะครับ ก็ไปกับเพื่อนเรานะฮะสองคนกับเรานี่แหละนะฮะ จะเลือกเป็นตัวอะไรก็ได้นะ เอาไปวิ่งแข่งแล้วก็แบบขี่ยานหรือว่าขี่รถเนี่ยแหละนะครับ <laughs> แข่งกัน มีการใช้ skill อะไรด้วยนะครับ เป็น skill ใหม่ที่เขาสร้างมาด้วยนะสำหรับโหมดนี้ นี่น่าจะสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เข้ามาเซิร์ฟจริงแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟจีนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าจะเล่นยังไงกันนะฮะ เราสามารถเลือกตัวที่คิดว่าเร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอเลือกเป็นติมมี่ดูว่ามันจะวิ่งเร็วไหมเนี่ย เออว่ะมันก็ไม่ทะลุกำแพงเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาลองติมมี่ดู ตอนนี้เราน่าจะเจอคู่ต่อสู้ที่ร้ายกาจอีกแล้วนะครับ โอ้โห บอกเลยว่ามีกำแพงกั้นระหว่างการเดินทางในระหว่างการวิ่งอีกนะ โอเค มาแล้ว เข้ามาแล้วเราก็รอให้เขานะเวลาปล่อยแล้วก็เดิน กดปุ่มเดินรอนะครับ โอเค แล้วก็รีบวิ่ง สาม สอง หนึ่ง แล้ววิ่งเลยนะฮะ ไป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 เพื่อนเราไปแล้ว อันนี้ขึ้นรถเพื่อน เฮ้ย โอ้โห ซุปมันดันนะผู้ชม เพื่อนใช้ skill แล้วนะฮะ มี skill หลาย skill มากนะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะหยิบได้ skill อะไรบ้างจากกล่องของขวัญระหว่างการเดินทาง ไป โอเค ก็ใช้มานาไม่มีการลดนะครับ ใช้ไม่ได้เลยนะ ใจเย็นเพื่อน เราต้อง เราต้องให้เพื่อนได้ที่หนึ่ง แล้วใครไปนำหน้า โอ้โห ใครนำหน้าเนี่ย เร็วจัดท่านผู้ชมดู เฮ้ย โอ้ไอตัวนั้นเร็วจัด เพื่อนยังไงดี มันนำหน้าเราไปแล้ว <laughs> ที่จริงมันจะมี monster คอยป่วนคอยพวกดึงพวกอะไรแบบนี้เนาะ แต่ไม่รู้ว่าตานี้ทำไมไม่มีอาจจะยังไม่ครบนะครับ เดี๋ยว ดูดู นี่ skill อะไรเนี่ย เหมือน flicker อะไรนะครับ อันนี้วิ่งเร็ว อันนี้ปล่อย boost เปล่า <laughs> โอ้โห ใช่แล้ววิ่งเร็วไอตัวนั้นโอ้โหนำขาดเลยนะครับ ไม่มันเร็วจัง เฮ้ย โอ้ เน็ตกระตุก ดู ping ก็รู้ครับ ไม่น่าเล่นเลย ที่สองก็ยังดีเพื่อน เราไม่ชอบอันดับสุดท้าย มาว่ะ เฮ้ย สวย ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้แล้ว ใกล้ชิดแล้วหวัดดี โอ้โห ทำไม skill มัน cooldown เร็วจัง ไปเพื่อนไปไป มันจะมีตัวซ้ำก็ได้นะครับ บางทีตัวซ้ำก็แบบเอามาป่วนตัวซ้ำเหมือนกัน <laughs> เออ เจอตัวซ้ำปะตัวซ้ำ นี่น่าจะเป็น skill ควันนะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บกล่องแล้วรีบไปดีกว่านะครับ ตอนนี้เรา ต้องการที่หนึ่ง เอ้า ขัง โดนป่วนซะแล้ว เฮ้ย โอ้โห ได้ที่อะไรเนี่ย ไม่อยากได้อันดับสุดท้ายนะ ขอได้ที่สองก็พอ นะครับ <laughs> โอเค ก็ถือว่าประมาณนี้นะครับสำหรับ โหมดใหม่นะฮะ อาจจะกระตุกนิดนึง อันดับสองเฮ้ย เอ้ย เราได้อันดับสองท่านผู้ชม นี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดใหม่ โอ้โห เกรียนมาก ได้ของรางวัลด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูการอัปเดตอันต่อไปนะครับ อันต่อไปก็คือ ในโหมด rank เนาะ โดยมีการเพิ่ม เอ่อโหมดในการ solo rank นะครับ ก็คือในการไปโซโล่เดี่ยวนี่แหละ เราสามารถจองอัตโนมัติได้แล้วนะครับ ก็คือจองฮีโร่นั่นแหละนะครับ อันนี้จากที่ผมแปลมานะ มันจะช้านิดหนึ่งนะผู้ชม แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่อันนี้ อันแรกนะครับ โอเค นี่ มันจะจองฮีโร่นะฮะ ซึ่งเราก็เลือกไปนะครับว่าเราจะจองฮีโร่อะไร ระบบก็จะเลือกให้อัตโนมัติเวลาเข้าเกม นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่เคยทดลองระบบนี้เหมือนกันนะ แค่มาดูผ่านๆแล้วก็แปลนะครับ จากรูปแบบที่เห็นนะครับ น่าจะเป็นการทำให้ทีมเนี่ยมีความสมดุลในการเอ่อเลือกตัวมากขึ้นนะ เวลาเราเลือกตัวอะไรไปทีมขาดอะไรเราก็จะเข้าไปอยู่ในทีมนั้น เวลาเรากดโซโล่ไปอะไรประมาณนี้เนาะ เอาเป็นครั้งหน้าแล้วกันนะครับ จะมาทดลองให้ดูเพราะว่าตอนนี้คือปิงขึ้นนะครับ เลยเข้าไม่ได้เนาะ มีเฉพาะกดเดี่ยว solo rank เท่านั้นนะครับ เป็นระบบเลือกฮีโร่อัตโนมัติเนาะ สุดท้ายนี้จะมาขยายความเพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวมาดูผ่านๆว่า โหมดอันนี้มันอยู่ในโหมดบันเทิงนะครับสำหรับ โหมดใหม่ วิ่งแข่งหรือว่าแข่งรถ และมีหลาย skill มากๆนะครับ ดู มีตั้ง หกเจ็ด skill นะ เออ ยังเก็บไม่หมดเลยนะครับ ก็ต้องมาดูเอง รอการอัปเดตครั้งหน้านะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค